ซึ่งวิธีการทรมานเหยื่อของ Cenobite นั้น จริงๆ แล้วมันก็คือบททดสอบขั้นแรก เพื่อทำให้เหยื่อหรือผู้ที่ถูกเลือก ได้รับการปรับสภาพจิตใจ ให้รับรู้ได้ถึงความเจ็บปวด และทรมานจนถึงขีดสุด โดยการใช้อุปกรณ์หรืออาวุธประจำตัวอย่างโซ่ ที่มีส่วนปลายเป็นตะขอเกาะยึดเข้ากับผิวหนังส่วนต่างๆ บนร่างกาย เพื่อที่จะฉีกกระชากให้หลุดออกจากกันเป็นชิ้นๆ นอกจากนั้นแล้วเหยื่อเองอาจได้รับผลกระทบจากพลังงานความมืด ที่เล็ดรอดออกมาจากช่องว่างระหว่างมิติ จนทำให้เห็นภาพหลอนที่สร้างขึ้นจากความกลัว ภายในจิตใต้สำนึกของเหยื่อเองอีกด้วยครับ ขั้นตอนสุดท้ายของบททดสอบจะเกิดขึ้นหลังจากที่ Cenobite พาผู้ถูกเลือกกลับมายัง Labyrinth เพื่ออาบแสงสีดำหรือ Dark Energy ซึ่งถือเป็นการชำระล้างความรู้สึกต่างๆ ที่ติดตัวมาจากโลกมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกผิดชอบชั่วดี หรือแม้แต่ความหวังให้เหลือไว้เพียงแค่ความกลัวที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่จากพลังงานของเลเวียธรานครับ เหยื่อหรือผู้ที่ถูกเลือกหลายรายถึงกับต้องเสียสติเมื่อเดินทางมาถึงขั้นตอนนี้ เหตุเพราะความกลัวที่ได้รับมานั้น อยู่เหนือกว่าที่มนุษย์ หรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตจากมิติอื่นจะจินตนาการถึง คือมันจะหยั่งรากผ่านจิตใต้สำนึก ลงลึกไปถึงจิตวิญญาณ จนทำให้ไม่สามารถรับรู้ถึงสิ่งอื่นได้ นอกเสียจากความกลัวเท่านั้นเองครับ